ดุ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 ใส่ไม่ป่าเลยฮะทีนี้อ่ะแล้วดิเสือตัวเที่ยวแท้ทัวร์ย่ามามันทัวร์แตกผ่าอูสู่มาหึเบคมะอีโร่อ่ะแล้วตูน้องมันส่องเอ๊ะโหมาใส่เกยตะมะงามะทั้งสกามาเบียวดัดทาอ๋อทําไมแล้วประสบป่ายยั่วยอกดิหนีตะลงเนี่ยกบ่าปัดเลยไอ้คา พี่พี่ครับผมเนาะไปไหนครับไปนู่นค่ะอ๋อโอเคแค่แค่ไหนครับค่ะค่ะค่ะโอเคนะไปนี่ค่ะ A few moments later อันนี้ค่ะนี่นู่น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 เขินเราเหรอเขินแล้วเหรอครับเยอะเยอะยังไม่เห็นเหรอโอเคครับโอเคครับไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะไปค่ะไปอ๋ออ๋อต่องไม่ต่อแล้วโอเคครับโอเคโอเคโอเค ดี่่งอามเยอะพู้เฝ้าเนอะเนอะข้อไหนครับข้อไหนครับอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะไม่ไม่รู้ไม่อะไรนะก็ไม่หรืออะน้องอย่าไปไหนก็ไม่รู้หรออันนี้ก็มีปัญหาแล้วนต่ไม่โชคดีเลยแล้วไอน้หาแล้วอ๋อนี่คือยังไม่โชคดีนะ ไล่มาไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วลงมาลงมาไปไม่ได้แล้วเอาดำมาเอาดำมาไม่ไปแล้วไปไม่ได้แล้วน้ำมันก็หมดแล้วไม่เอาเตี้ยวเลยไปย้อนมาะอ่าตามมันนี่มันนี่ไม่เอามาไม่เอาเตะเบลอะไรอะไรก็ไม่รู้แน่นะเอาดำมาเอาดำมาไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้วไปเล่าเลยไปเล่าเลยพันนี่อันนี้ข่าวใช่ครับใช่ยพันนี่ครับ ไม่ชีูไม่มีไม่ชีู้ไม่มีไม่ชีู้ไม่มีอะไรกั่าไปขานี้ก็ไม่ได้ไม่ไอ้ไม่ได้อูไม่ได้ไม่ได้ไม่ไไม่ไดตไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไดะไม่ไดะมาได้ไม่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 ไ้ไม่ได้ไม่ไดาไม่ไดะไม่ไไม่ไอ้ไม่ได้ไม่ไอนไม่ได้ไม่ได้ไม่ไ้ไม่ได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 ะไม่ได้ไม่ไอะไม่ได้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 ไม่ไไม่ไไม่ได ปตลาดไม่เย่าดีบุ๋สวยังไม่ถึงยังไม่ถึงเยาาปีสวีถึงแล้วถึงแล้วดีนี่ยามาห่อบุ๋สวไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่ดีแล้วมาห่อบุ๋สวไม่ใช่ซอยนี้ไม่ใช่ซอยนี้อเคคูลูปจะหน้าที่เนพี่อ๋อวุยาติมเจะคกลงริวตีจาอะไรมั้เนาะโอเค้กเสีย လိုမျိုးထိုင်းစာထိုင်းစကားပြောဖို့အခုလိုအခက်အခဲဖြစ်နေတဲ့သူတွေလဲတာတာထိုင်း Online Club မှာ Zoom ထူးသင်တန်းတွေကိုအတသွားလို့ရပါပြီခင်ဗျ